มื้อนี้วันเกิดบักหลาขอให้ตากับยายสุขภาพแข็งแรงอยู่กับบักหลาโดนๆเหมือนเดิมนั่นแหละครับขอให้ทุกคนรักบักหลาโดนๆครับ ตากับยายซอยบักหลาลองนะ
เออ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ยายกับตาเห็นเงินในนี่บ่
อี
เดี๋ยวบอกตาสิให้ตากับยายนะเงินในนี่นะเดี๋ยวบอกตาสิให้คนละครึ่ง บอกลาบ่เอาดอกบอกลาให้ตากับยายสี่ ห้า โอ้ปิวปิว
นี่ผมออกอ่ะมือตาจะออก
หก ยายอ่ะหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสิบสามสิบสี่ สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอัน
มันมันมียี่สิบเธอนับเกินแล้ว บักหลาบักหลาเฮ็ดอีหยัง
นับเงินให้ตากับยาย
ฮะ
แปดนับเงินให้ตากับยาย ขอนับแบงค์พันให้บักลานับแบงค์ยี่สิบให้ครับ อันนี้ของตาที่แรกอันนี้ของยาย อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดเจ็ดเอา เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ของตา
ขอบใจมากมาก
เอาตากับยายผู้อวยพรนั้นเกิดประกาศติ แต่เงินหลักก็นั่งนิ่งเนาะ
อายุดีมีแห้ง
รักษาสุขภาพแข็งแรง่
เรียนหนังสือเก งๆ
ไปเรียนกูให้เป็นคนทำงานเด้อให้เรียนหนังสือเก่งๆเด้อให้จบไวๆเดี๋ยวไปหาเงินให้พอ
ให้เป็นเด็กฉลาด
ตั้ง
ไปมากเลยพ่อแม่ใส่ได้
ตั้งสิบปีละที่ขึ้นมหก
สวัสดีครับเออ
ครับ
กินเมื่อเค้กนี่ไม่ต้องกินดอกเนื้อเบาหวานดีขึ้น เอากิน
นี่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 เงินเหรียญ
แต่เงินเหรียญบ่บ่แม่น
เขาเหรียญทอง
ขนม
มันเป็นขนมช็อกโกแลตมันบ่แม่นเงิน
เอา
โอ้ใจกัดไปได้
ยายมากินหรอกล่ะ
ยายก็ตายอยากกินอีหยัง
อยากกินยังก่อน อยากกิน
ยายอยากกินหมากอีตาอยากกินดาบง้อยบึ้งทรงเลยอ่ะ
เออ
มาบอกถูกใจ
อันนั้นขึ้นหนักกว่านี้ไหม